ได้แมงมองมาแล้ว แมงมองสายสีลมอันนี้นะ นี่ สถานีศึกษาวิทยาเนี่ยอยู่มองกลางนะ แล้วก็เพิ่นมาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นสถานีเซนต์หลุยส์ แต่ว่าได้ใช้งานแล้วเนาะมื้อนี้เป็นมื้อทำอิฐที่ว่าเพิ่นมาเปิดให้บริการ สบายดี สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะเนาะตอนนี้อยู่ที่สถานีศาลาแดง สิไปพาพี่น้องพาไปเบิ่งสถานี เซนต์หลุยส์เนาะเป็นสถานีเก่าสมัยก่อนเป็นสถานีศึกษาวิทยา แต่เปลี่ยนมาเป็นสถานีเซนต์หลุยส์ในปัจจุบันเนาะ แต่พิมพ์สบายเบิ่งกำลังเปิดมือนี้ก็คือวันที่8กุมภาพันธ์เปิดมือทมิตเนาะสายสีลมไปสถานีเซนต์หลุยส์ หรือว่าสถานีศึกษาวิทยาเก่า แต่เปลี่ยนมาเป็นเซนต์หลุยส์ในปัจจุบัน
สถานีต่อไป เซนต์หลุยส์ Next station Saint Louis.
เซนต์หลุยส์ เดี๋ยวพิมพ์สีลงสถานีนี่แหล้วเนาะสถานีเซนต์หลุยส์สถานีใหม่เอี่ยมกำลังเปิดให้บริการเมื่อนี้ละวันที่8กุมภาพันธ์ ตอนนี้พิมพ์ก็มาฮอดสถานีเซนต์หลุยส์แล้วเนาะพี่น้อง เซนต์หลุยส์ ว้าว ด้านนู้นเป็นสถานีช่องนนทรี เมื่อก่อนเนี่ยสถานีนี่เขาเอ่นว่าสถานีศึกษาวิทยาเนาะแต่ว่ามาเปลี่ยนเป็น สถานีเซนต์หลุยส์ พี่น้องเห็นตึกมหานครเนาะ ว้าว นี่ อันนั้นเป็นสะพานช่องนนทรีที่เราเห็นน่ะเป็นขัว ได้แมงมองมาแล้ว แมงมองสายสีลมอันนี้นะ นี่ อายแมงบ่ง อ๋อถ้าว่าน้องหนูแดงอันแล้วลูกสาวอะเนาะลูกสาวสิเปิดให้บริการมื้อเดียวเท่านั้นวันที่26เนาะเดี๋ยวพิมพ์สิไปเบิ่งลูกสาวให้ได้ น้องหนูแดง อันนี้แม่นแมงบ่งสีเขียว สายสีเขียวเดี๋ยวมันโค้งมองนั่น
แถวเขตสาทรเหนือใต้นี่ก็เจริญคักเนาะพี่น้องบ่ว่าสิเป็นตึก อาคารต่างๆ ส่วนมากก็สิเป็นสถานทูตหลายเนาะแถวนี้ แถวสีลมอะ เมื่อก่อนในตึก King Power นี่พิมก็เคยขึ้นปี น่าจะเป็นปีก่อนๆนี่เนาะปีที่แล้วอะนะ
มาอีกแล้วแมงบ่งนั่นมาจากฝั่งนั่น <laughs> ว้าว ถ้าเอาสายไฟลงดินบนเพอร์เฟกต์เลยมองนี่ นี่ยังบ่ทันได้เอาลงแต่ว่าเพิ่นก็ทยอยลงแล้วเนาะ ตอนนี้พิมก็อยู่ที่สถานีเซนต์หลุยส์เป็นสถานีน้องใหม่เนาะพี่น้องแต่ว่าเฮ็ดด้นแล้วแต่บ่ทันได้แล้วเพราะว่าสถานีลองหนเอามาก่อน นี่หรือว่าสถานีชื่อเดิมศึกษาวิทยาเนาะตอนนี้มาเปลี่ยนเป็นสถานีเซนต์หลุยส์
สถานีเซนต์หลุยส์นี่เราก็สามารถเห็นตึกมหานครอย่างใกล้ชิดเลยเนาะแล้วก็บวกทั้งอันโรงแรม W เนี่ย W เนี่ยแบงคอกเนี่ยเมื่อก่อนในพื้นที่โรงแรมแห่งนี้เนี่ยเขาว่าเคยเป็นสถานทูตรัสเซียสมัยก่อนเนาะตอนนี้ก็กลายเป็นโรงแรมระดับหรู โรงแรมนี้ก็น่าจะสูงประมาณ31ชั้นนะ ตรงข้ามเนี่ยก็สิเป็นอาคารสำนักงาน Empire Tower เนาะ
อันนี้เป็นบันไดเลื่อน เซนต์หลุยส์
ผู้โดยสารโปรดทราบ BTS เปิดทดลองให้บริการสถานีเซนต์หลุยส์
S4
ซึ่งตั้งอยู่ระหว่างสถานีช่องนนทรีและสถานีสุรศักดิ์ ผู้โดยสารสามารถใช้บริการได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ขอบคุณค่ะ
นี่ก็เป็นด้านบนของสถานีเซนต์หลุยส์เนาะพี่น้องก็คือกันกับสถานีอื่นๆสิมี ลิฟต์แล้วก็มีบันไดเลื่อนแล้วก็มีบันไดธรรมดาเนาะ ส่วนรถไฟฟ้านี่ก็เป็นสายสีลมเนี่ยที่แล่น จากสถานีบางหว้าไปสนามกีฬาแห่งชาติเนาะปลายทางแล้วก็จากสนามกีฬาแห่งชาติปลายทางก็อยู่ที่บางหว้าคือฝั่งธนที่เฮาข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะเป็น รถไฟฟ้า BTS สายสีลม สถานีนี่ก็ก่อสร้างเมื่อเดือน พฤษภาคม 2562 เนาะที่ผ่านมาโดยร่วมกับกลุ่ม AIA ออกการก่อสร้างประมาณ คนละ50หั้นนะ ด้วยงบประมาณ900ล้านบาทเนาะกับผู้รับสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยบวกกับบริษัท AA เนาะฝั่งนั้นเห็นบ่พี่น้องนั่นเป็นตึก AA พู้นใกล้ๆที่เราเห็นน่ะ สถานีนี่ก็ตั้งอยู่ กลางเนาะระหว่างสถานีช่องนนทรีแล้วก็สถานีสุรศักดิ์เนาะพี่น้อง จากสุรศักดิ์ข้ามไปหันก็สิเป็นสะพานตากสินและเป็น สถานีสะพานตากสิน อยู่บนถนนสาทรเหนือใต้เนาะบริเวณปากซอย สาทร12ด้านหน้าอาคาร UOB เนาะสำนักงานใหญ่สาทร เห็นเขาเล่าว่าซอยศึกษาวิทยาเนี่ยเมื่อก่อนเป็น ป่าช้าคริสเตียนเนาะพี่น้องอันนี้บ่ฮู้ว่าแม่นหรือบ่เนาะ
สำหรับสถานีเซนต์หลุยส์หรือว่าสถานีศึกษาวิทยาเนาะเป็นชื่อเดิมพิมคิดว่าอีกหลายๆคนที่ยังบ่ฮู้ว่า มันมีสถานีนำเนาะเมื่อก่อนเพิ่นยังบ่ทันได้เปิดให้บริการมันอยู่ระหว่างกลาง สถานีสุรศักดิ์กับสถานีช่องนนทรีนะ เพราะฉะนั้นมื้อนี้เพิ่นเปิดให้บริการแล้วเนาะ8 กุมภาพันธ์ปี64เป็นสถานีเปิดใหม่เนาะพี่น้องพิมก็เลยว่ามารีวิวให้พี่น้องฮู้นะว่าสถานีเซนต์หลุยส์เนี่ยเพิ่นเปิดให้บริการแล้วเด้อไผสิว่ามาเฮ็ดเวียกหรือว่ามีธุระแถวนี้ก็สะดวกสบายเลยเนาะพี่น้องเพราะว่า แถวนี้ก็เป็นย่านค่ะมีห้างสรรพสินค้าอีกมากมายคอนโดมิเนียมที่ขึ้นมาหลายเนาะพี่น้องก็สะดวกสบาย
บ่แน่เนาะพี่น้องในอนาคตเพิ่นอาจสิมีแผนการสร้างสถานีใหม่คือสถานีเสนาร่วมเนาะซึ่งว่าอยู่ระหว่างสถานีอารีกับสถานีสะพานควาย สร้างแล้วก็ใช้งานมื้อนี้ก็สะดวกสบายกว่าเก่าแล้วเนาะพี่น้องผู้ใดมีเวียกมีงานมาแถวนี้ก็นั่งรถไฟฟ้าได้เลยเนาะ สถานีเซนต์หลุยส์เนี่ยถ้าว่ามีเวียกแถวนี้นะ อากาศก็ดีคักพี่น้องมื้อนี้ฝุ่น PM 2.5 ก็บ่หลายเนาะเห็นท้องฟ้าก็ยังแจ่มใสสว่างอยู่
นี่เพิ่นกำลังก่อสร้างยังบ่เรียบร้อยนะพี่น้อง อันนี้ก็มีสกายวอล์กให้ย่างออกไปทางนี้เนาะ พุ่นมีสองอันอยู่พุ่นนำ เดี๋ยวพิมพ์สิลองลงไปข้างล่างก่อน
ที่หน้าห้องจำหน่าย ตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 มีนาคม รายละเอียดเพิ่มเติมติดตาม
สะอาดพี่น้องเพราะว่าเป็นสถานีใหม่สะอาดสะอาด ใหม่เอี่ยมเลย บางช่วงเพิ่นก็สิกั้นไว้เนาะเพราะว่ามันบ่ทันได้แล้วเสร็จ 100% นะ
อันนี้ก็เป็นทางออกที่3ที่4เนาะพี่น้องสองข้างก็สิออกไปทางตึกอีกฝั่งนั้นตึกอีกฝั่งนี้เนาะเป็นทางขึ้นก็ได้แต่ว่าลิฟต์บ่ทันได้แล้วเนาะพี่น้องเพิ่นกำลังปรับปรุงอยู่พิมพ์เห็นอยู่ชั้นบนลิฟต์ยังบ่ทันได้แล้วกำลัง ปรับปรุง ให้มันแล้วอยู่เนาะกำลังอาจสิเร่งปรับปรุงอยู่เนาะส่วนบันไดเลื่อนก็ขึ้นได้แล้ว ตึกมหานครนี่เบิ่งจั่งใดก็บ่เบื่อเนาะพี่น้อง สร้างแบบออกแบบได้แตกต่างจากตึกอื่นๆอันนี้ก็เป็นตึกอันดับ2ของไทยเนาะที่สูง ต่อมาก็สิหล่นไปเรื่อยๆเพราะว่าเพิ่นมีการก่อสร้างเรื่อยๆเนาะ ตึกให้มันสูงกว่านี้อีก ข้างหน้าเรานี่ก็สิเป็นสถานีช่องนนทรีแล้วพี่น้อง ช่องนนทรีแล้วก็ศาลาแดงล่ะ ศาลาแดงส่วนสถานีศาลาแดงนี่ มันสิมี สถานี MRT สายสีลมเนาะหม้องหั้นสามารถต่อรถได้ หม้องสะพานไทยญี่ปุ่นน่ะฝั่งนั้นสิเป็นสวนลุมพินี ส่วนอันนี้ก็มีบันไดธรรมดานำพี่น้องทางลงทางขึ้นได้หมดเนาะใช้อันเดียวกัน ฝั่งนี้ก็เห็นตึก M5 Tower ฝั่งนั้นที่กลมๆอัน กลมๆสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมอะสีฟ้าๆนะ เห็นหน่อยหนึ่ง วันจันทร์รถก็สิติดแหน่หน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องหม้องนี้มันสิเป็นไฟเขียวไฟแดงอะ
อันนั้น หม้องที่เราเห็นนั่นเล็กๆหม้องตึกมหานครมันเป็นกระจก กระจกที่เราลงไปย่างน่ะน้อยน้อยเพราะว่ามันสูงเกินไปเราเห็นเบิ่งขึ้นไปน้อยอีหลี ที่มันยื่นออกมาน้อยๆสี่เหลี่ยมน่ะเป็นกระจก ใหม่เอี่ยมเลยพี่น้องแบบมันมีแบบมีสีอ่ะสีกลิ่นของสีที่เพิ่นทาเนาะแบบมันใหม่อ่ะ อันนี้เป็นทางลงเนาะ ทางลงของสถานีเซนต์หลุยส์ เป็นแบบนี้ อันนั้นเห็นตึก นั่นมันตึกมหานครยึกยักยึกยักอ่ะ โอ้ ที่เพิ่นเปลี่ยนพี่ก็บ่ฮู้คือกันว่าสาเหตุหยังนะอาจสิเป็นเพราะว่าแถวนี้มันมี โรงหมอนะโรงหมอเซนต์หลุยส์แถวนี้สำหรับคลิปนี้พิมพ์ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะพี่น้องขอขอบใจพี่น้องและค่ะที่ติดตามขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยทุกท่านด้วยนะคะที่ให้กำลังใจแล้วก็ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ สบายดีสวัสดีค่ะบ๊ายบาย